ก่อนจะไปชมคลิปอย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้จะได้ไม่พลาด EP ต่อไป
วันนี้ก็จะมาถ่าย vlog นะคะหนึ่งวันว่าอุ้มทำอะไรบ้างตอนเช้านะคะ อุ้มก็จะเข้าไปใน TikTok นะคะ ไปดูว่ามีรายการอะไรบ้างที่เราขายได้นะคะ เพราะเราเป็นนายหน้า TikTok นะคะทำ Affiliate นะคะบางวันก็ได้บางวันก็ไม่ได้ค่ะ ตอนเช้าก็ร้องเพลงชิวๆค่ะอัดคลิปนะคะ แล้วก็ให้อาหารแมวนะคะ ตอนนี้เรากำลังจะให้ขนมแมวเลียนะคะ แล้วก็ให้ขนมกับโชกุนนะคะ อันนี้ก็จะบอกให้ลูกๆนะคะ หัดนั่งฝึกนั่งค่ะ อ้วนๆคิตตี้ของเราก็คือน่ารักมาก ว่านอนสอนง่าย บอกให้นั่งเขาก็นั่งนะคะ ส่วนโชกุนเขาก็จะนั่งได้นะคะทุกคน แล้วก็จะขอมือได้ก็คือแบบ บอก10กว่าครั้งอะทุกคน ก็ไม่ยอมก็ไม่ยอมก็ไม่ยอมทำตามที่เราสั่งนะคะทุกคนค่ะ สุดท้ายเราก็ต้องให้น้องก็กินเหมือนเดิมค่ะ เพราะว่าเรารักแค่นี่ขนมของโชกุนนะคะหอมมากหอมนมสุดๆน่ากินนะบอกเลยอยากกินของโชกุนมากเลยตอนนี้กลิ่นนมนี่คือแบบ กลิ่นนมนี่ขึ้นจมูกหอมอ่ะ น่ากิน นี่คิตตี้กับโชกุนนะคะ ก็จะเป็นเพื่อนรักกันนะคะสามแสบสี่ขาของเรานะคะ ตอนนี้อ้วนๆนะคะก็จะมาคอเคลียร์เราเป็นพิเศษ เพราะว่าเขาเห็นว่าเรามีขนมแมวเลียไงคะเขาก็เลยมา ใกล้ชิดสนิทสนม แทบจะสิงร่างเรา แล้วก็อัดคลิปค่ะทุกคนค่ะ entertain ตัวเองค่ะ ไม่รู้ว่าจะ entertain ให้ใครดูนะคะ มีความสุขกับทุกวันค่ะ วันนี้เป็นวันหยุดของหลายๆคนนะคะ ซึ่งอุ้มก็หยุดทุกๆวันเลยค่ะ ไม่มีอะไรทำนะคะแต่ละวัน vlog ของอุ้มวันนี้ ก็จะเดินทางไปบิ๊กซีค่ะบิ๊กซีสุไหงโกลกจังหวัดนราธิวาสนะคะ วันนี้เรามีเมนูนะคะที่คุณสามีเขา recommend มาค่ะ เขาอยากกินค่ะ วันนี้อยากกินขนมจีนนะคะ ระหว่างทางนะคะ ทุกคนค่ะวันนี้อากาศ รู้สึกว่าที่สุคิรินนะคะ มืดครึ้ม ครึ้มฝนอากาศก็คือจะมีฝนนะคะ ทุกคนขับไปสักพักนะคะ จะเข้าตัวเมืองสุไหงโกลกแล้ว แดดค่ะ แดดแรงมากแม่ นี่คือบรรยากาศนะคะ ข้างทางแล้วก็เอามีความสุข enjoy กับใบหน้าตัวเองค่ะ ถึงแม้ว่าเราจะมีสิวขึ้นนะคะ แต่เราก็ต้องมีความมั่นใจนะทุกคน อันนี้ ระหว่างทางเราก็จะฟังเพลงค่ะ ฟังเพลงคนขับรถ หลายๆคู่ก็น่าจะเป็นเหมือนกับพวกเรานะคะ เวลาที่เดินทางเนี่ยก็ต้องเปิดเพลงหรือรายการที่เราชอบฟังนะคะ แต่พี่ไผ่นะคะก็จะชอบฟังรายการ The Ghost มากเลยค่ะ อ๋อถึงแล้วนะคะ Big C สุไหงโกลกนะคะ วันนี้นะคะก็ต้องตุนไข่ค่ะ ตุนไข่แล้วก็ซื้อน้ำเก็บไว้นะคะ แล้วก็อาหารใดๆก็คือวันนี้เราจะทำขนมจีน ก็คืออาทิตย์หนึ่งเราก็จะมาบิ๊กซีค่ะทุกคนค่ะประมาณ3-4 ครั้งได้ต่อสัปดาห์ก็คือมาบ่อยมาก ค่าน้ำมันหมดไปกับค่าน้ำมันค่ะทุกคนค่ะไม่ต้องเสิร์ฟทำไมเราก็จะสามารถเข้าไปในบิ๊กซีนะคะ เข้ามาแล้วเราก็จะไปโซนอาหารก่อนเลยค่ะทุกคน พี่ไผ่ชอบกินเลือดไก่มากนางก็เดินสะบัดตูด สรุปไม่มีจ้ะของไม่เข้าจ้ะ แม่ก็หาของไปทำขนมจีนนะคะวันนี้ วัตถุดิบของเราก็ได้มาแล้วเรียบร้อยนะคะ วันนี้กะทิที่เราได้นะคะ ไม่รู้ค่ะแล้วแต่ค่ะเจอหน้าเชฟก็คือ เอามาก่อนจ้าป้ายเหลืองก็คือลดราคาโอเคหัวกะทิ เขาเรียกอะไรพร้าวหอมโอเคจัดไปวันนี้ใช้ของพร้าวหอม เอาไปคิดตังค์นะทุกคนแล้วเราก็จะเดินทางกลับบ้านระหว่างทางก็คือพี่ไผ่บอกว่าขอกินโดนัทได้ไหมโดนัทยังมีรู้แล้วเมื่อไรยูจะมีใช้ โดนัทน่ารักมากวันนี้เป็นธีมคริสต์มาสไง เขาก็ขอสีเขียวนะทุกคนน่ารักเป็นมิ้นท์นะ กินมิ้นท์ จะกินแล้วเหรอ หิวมาก คือแต่ละครั้งที่พวกเราไปทุกคนเราต้องแบบ กินระหว่างทางซื้อของมาก็คือ ต้องได้กินแล้วอ่ะ คือต้องป้อนเขาทุกครั้งที่เราแบบได้นั่งรถเดินทางไปไหน ก็คือจะต้องมีของกินไว้ที่ หน้ารถ เปิดมาก็คือสีสันน่ารักไหมทุกคน ที่ซื้อเพราะว่าอยากได้แก้วหรอก เอาจริงๆที่ซื้อนี่คือแบบเป็นทาสการตลาดเขาบอกว่าได้แก้วเราก็ซื้อเพราะว่าได้แก้วแก้วเต็มบ้านแล้วแม่10 กว่าใบแล้วจ้า อันที่สีเขียวน่ารักมากเป็นต้นคริสต์มาสอุ้ยหอมแล้วก็กลิ่นมิ้นท์เนี่ยนะคะกินแล้วนะคะข้างในก็จะมีไส้ช็อกโกแลตนะคะทุกคน อร่อยมากค่ะ นี่คือทางกลับนะคะระหว่างทางของเราค่ะก็จะขึ้นเขาลงเขาเหมือนเดิมค่ะไปกลับก็คือ66 กิโลจ้ะแม่ แต่ก็คือเราจะไม่ย่อท้อต่อความยากลำบากนะคะต่อให้เราจะรู้สึกเหนื่อยล้าเมื่อยตูดบางทีนะคะแม่ก็จะวินหัวนิดหน่อยค่ะวันนี้นะคะกินซิงค์ไปตอนเช้าค่ะเขาบอกว่ากินตอนท้องว่างใช่ไหมคะวินจ้ะ วินเวียนศีรษะจ้ะจะอ้วกก็อย่าไปหาทำกันนะคะมันไม่ดีนะคะทุกคนค่ะควรกินข้าวก่อนเนาะสัก2 ชั่วโมงหลังจากที่เรากินข้าวเสร็จแล้วค่อยกินซิงค์ตามนะอันนี้เราคิดว่าแบบนี้จะดีกว่านะคะ ส่วนคนที่มีปัญหาสิวอุ้มก็ เชื่อเขาว่าต่อให้เรากินยาหรือกินผลิตภัณฑ์อาหารเสริมอะไรใดๆถ้าเราไม่บำรุงหรือไม่รักษา พวกเครื่องสำอางแบบ ใช้เครื่องสำอางมั่วซั่วอย่างนี้มันก็จะขึ้นได้นะคำว่ารักษาก็คือต้องล้างมือทุกครั้งก่อนที่เราจะไปจับใบหน้าเพราะเราก็ไม่รู้ว่ามือเรานิ้วเราไปสัมผัสอะไรมาบ้างแล้วเดี๋ยวมันจะไปโดนหน้าเราได้เนาะ นี่ระหว่างทางค่ะก็จะภูเขาล้อมรอบ สีเขียวขจี กลับมาถึงบ้านนะคะ ก็ฝนตก ฝนตกก็ไม่หวั่นก็ต้องทำขนมจีนจ้าวันนี้เป็นขนมจีนน้ำยากะทินะคะ ลูกชิ้นปลา ขั้นตอนการทำขอให้ทุกคนนะคะ ไปดูได้ในช่องต่างๆนะคะ ที่ทำอาหารนะคะ ส่วนของอุ้มก็ทำไปเต้นไปค่ะเหมือนทุกครั้งเลยค่ะ เป็นครัวบันเทิงนะคะ ที่ไม่อ้วนเพราะว่าชอบเต้นค่ะ ทำกับข้าวนี่แค่แป๊บๆค่ะทำอาหารแค่ไม่ถึง 30 นาทีนะคะ นอกนั้น2 ถึง 2 ชั่วโมง2 ชั่วโมงนี้ก็คืออุ้มเต้นค่ะ อุ้มเต้นแล้วก็ร้องเพลงในห้องครัวไปแล้วนะคะ หมดไปแล้วค่ะในแต่ละวันนะคะ ในหน้าตาของน้ำยากะทิของเราก็จะประมาณนี้ค่ะ วันหยุดก็อยากให้ทุกคนนะคะ enjoy กับการกินค่ะ มีความสุขค่ะ ออกไปเที่ยวหรือ ทำงานบ้านหรือนอนเฉยๆก็ได้ค่ะ ไม่ต้องทำอะไรมากมายเนาะ มีความสุขนะทุกคนนี่เราก็กินนะคะ อุ้มก็จะชอบรสชาติแบบ เผ็ด นิด หวาน ช่วงนี้จะงดหวานหน่อยก็นะ ก็ไม่ได้ใส่น้ำตาลเยอะนะทุกคน แต่รู้สึกว่าก็วันนี้ก็ยังหวานเหมือนเดิม นี่แหละเวลาอุ้มทำอ่ะ อุ้มก็
สุกแล้ว กินเอง ขอร้องละเฮียไปแล้ว เทียนในหมอใส่หมอนี่แม่งเฮียไปเลย
เอาชิบหาย เอ้ย ไปเล่นแต่นาฬิกา เดี๋ยวไป เอาเปิดไปใส่เนี่ย
รู้
จะหมดไปแล้วค่ะ1วันก่อนนอนก็ต้องไหว้พระสวดมนต์นะคะ ขอพรนะคะ ขอให้นอนหลับฝันดีค่ะ เราเจอกันใหม่ EP หน้า อย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาด EP ต่อไป บาย